คุณลูกค้าครับ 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 พ่อค้าออนไลน์ต้ามาแล้วครับ วันนี้ผมจะมาขายไอเดียเด็ดไอเดียดีที่ทุกคนไม่รู้ แต่ก่อนที่ผมจะไปอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และไปลุยกันเลย มีคนทักเข้ามาหาผมว่าถังขยะมีกี่ประเภท เราจะมาตอบคำถามนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องมาลุยกับหลัก 3RS ได้แก่ 1. Reuse 2. Reduce และ 3. Recycle และถังขยะทั้ง 4 ประเภท ได้แก่ ถังขยะเปียกหรือขยะอินทรีย์ เช่น อาหาร ใบไม้ 2. ขยะทั่วไป เช่น ถุงพลาสติก กล่องโฟม เป็นต้น 3. ขยะรีไซเคิล เช่น ขวดพลาสติก กระป๋อง และอันสุดท้าย 4. ขยะอันตราย เช่น ถ่านรีโมท ถ่านไฟฉาย หลอดไฟครับ ก่อนที่ผมจะปิดคลิปนี้ ผมมีของขวัญสุดพิเศษให้ลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับชมผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และไปดูกันเลย
ขยะล้นโลก มาเถอะนะมาช่วยเก็บกันนะ ขยะล้นโลก มาเถอะนะมาช่วยเก็บกันนะ เด็กๆอนุบาลบางกรวยโอ้ยเด็กๆอนุบาลบางกรวยเพื่อให้โลกเราสวยมาเก็บขยะกันนะ ขยะล้นโลก มาเถอะนะมาช่วยเก็บกันนะ ขยะล้นโลก มาเถอะนะมาช่วยเก็บกันนะ เด็กๆอนุบาลบางกรวยโอ้เด็กๆอนุบาลบางกรวยเพื่อให้โลกเราสวยมาเก็บขยะกันนะ